พีชชี่อ่ะบอกกับพี่ตีว่าเธอฉันว่าฉันเครียดไม่รู้ฉันเครียดเพราะว่าแมวป่วยหรือฉันเครียดเพราะฉันทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลานอนหรือว่าฉันเครียดเพราะอะไรพี่เดียนมา
อ่า อ่า
เพราะว่าฟอร์มทีมเธอมันไม่ดีเว้ย
จริง พี่พูดตรงเลยนะพี่ถึงขนาดไม่ดูแมนยูเตะเลยนะไอ้เกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพี่บอกเลยว่าแย่สุดตั้งแต่เคยดูบอลครึ่งแรกมาเลยคือคืออย่างนี้ความหมายของคำว่าแย่ของพี่คือว่าพอมึงพลาดแล้วมึงมึงไม่มี cheer up อ่ะ
ก็อย่างที่บอกไงมันดูฝ่อฟอ
ใช่
มันดูแหยง
เออแล้วอีบูโน่นะไม่รู้เป็นแมวน้ำอะไรช่วงหลังอ่ะพี่ถึงบอกว่าไอ้ไอ้การออกบอลที่เอริกเซนพลาดมันคือเฟรงกี้เดยองเลยตัวนี้เลยที่เอริกเทนฮากอยากได้ไง
อืม
คุณดูแบบ
แต่เอาเอาจริงๆนะพี่เจตไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ไม่ว่าจะตรงนั้นจะเป็นเฟรนกี้เดยองจะเป็นโรดี้จะเป็นใครก็ตามแต่
อืม เออ
หรือแบบใครก็ได้เป็นฟานไดเป็นใครก็ได้ในโลกใบนี้นักเตะแบบใครก็ได้อะ
เออ
เดเคอาก็ไม่ควรใจแบบนั้นแต่เนี้ยคุณหน้าปากประตูตัวเองคุณทำไปเพื่อ
ปั่นไซด์โค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
เอาครับต้อนรับเข้าสู่ปั่นไซโค้งครับ อี พี ที่สองกับพิชชี่วรันทร
ค่ะ
โอ้โหหลังจากที่ อี พี แรกเนี่ยเราเจาะประเด็นปัญหาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด อี พี สองนะครับแน่นอนเราเจาะไปที่เกมแดงเดือดเลยพิชชี่ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night เวลาตีสองตรงนะครับ
เจอกันช้าหน่อยก็ไม่ได้รีบเจอทำไมไม่รู้
เฮ้ยเจอไปเลยวัดไปเลยบอลอัน
เอาอะไรไปวัดกับเขา
บอลอัน คืนวันจันทร์นี้นะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูล
ค่ะ
เอาเป็นว่าเราโฟกัสของเราก่อน
อ่าอ่า
เราไม่มีแต้มเลยพิชชี่สองนัดที่ผ่านมา
พิชชี่กลัวจะแพ้สามนัดเหมือนอาร์เซนอลฤดูกาลที่แล้วเลย
เออแล้วต้องเจอลิเวอร์พูลถ้าไปดูสถิติที่ผ่านมาเนี่ยในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด แมนยูชนะลิเวอร์พูลหนสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนไป สองพันสิบแปด นะ
นานมาก
ในฤดูกาลของโจเซ่มูรินโญ่ที่เล่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดและชนะลิเวอร์พูล จนมันเป็นที่มาของคำว่ามูรินโญ่บอกว่าการที่พาแมนยูไนเต็ดเป็นรองแชมป์
จบอันดับที่สองถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้วตอนนี้มันมีมีมในโลกโซเชียลเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ฟันเกาก็ดีบอกว่า
ในฤดูกาลนั้น เออ เออ อืม
เนี่ยแล้วตอนนั้นมาโทษ
เออ
มูรินโญ่แล้วตอนนั้นมาโทษหรืออะไรก็น่าโซชาแบบมาโทษค่ะแล้วฟังดิมาโทษ
เออ เออ
อย่ามาโทษกุนซือ
พี่จี้รู้สึกไหมว่าพอเวลาผ่านไปอ่ะเออไอ้คำพูดเหล่านั้นมันย้อนมานะทั้งมูรินโญ่ทั้งโอเลกุน่าโซชา
อืม ราฟรังนิกที่เคยบอกว่าต้องโละประมาณสิบคนพอนับวันนี้เออต้องโละสิบจริงด้วย
ราฟลังนิก เออ ก็มูรินโญ่บอกเลยแม่งนี่คือความภาคภูมิใจที่สุดละไม่ใช่แชมป์แชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมานะการพาแมนยูชุดเนี้ย
อืม
สองพันสิบแปดอ่ะได้รองแชมป์เพราะฤดูกาลนั้นพี่เจจำได้ซิตี้หนึ่งร้อยแต้มนะคุณต้องปล่อยซิตี้ไป
อืม ค่ะ
แต่แมนยูคือรองแชมป์
อืม
เออเป็นไงพอเห็นคำพูดเหล่านั้นย้อนกลับมาเห็นด้วยไหม
ก็เห็นด้วย คือบางทีตอนแรกอะอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นแค่แฟนบอล
อืม
เราได้แค่ดูติดตามข่าว
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ถึงปัญหาภายใน
อืม
เราไม่รู้ว่าห้องแต่งตัวเป็นยังไง เราไม่รู้ที่สนามซ้อมแคริงตันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปอะมันเหมือนแบบ ความลับมันไม่มีในโลกอะนึกออกปะมันก็ค่อยแง้มออกมาว่าอ๋อเพราะตรงนี้มันเป็นแบบนั้นอ่ะเช่นแบบป็อกบานี่แหละคือทำให้ห้องแต่งตัวพังเจสซี่ลินกะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็ค่อยๆเห็นว่าอ๋อตรงนั้นอ๋อตรงนี้เหมือนเวลาคือเครื่องพิสูจน์แต่ถ้าถามว่าณตอนนั้นมูรินโญ่ที่ทำให้ทีมจบอันดับที่สองเก่งไหมเก่งแต่ว่าก็
อืมอ่ามันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ เออ <laughs> ใช่ เออ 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 อืม
ก็ ก็เวลามันก็ผ่านไปแล้วอ่ะ
เนาะมันก็แต่เพียงแต่ว่ามันก็ย้อนกลับมาว่าเออหรือมันจะจริงวะเพราะว่ากุนซือแต่ละคนพูดแบบนี้หมด
อืม
ไม่แม้กระทั่งกุนซือที่ผ่านมาแม้กระทั่งผู้สันทัดกรณีหลายคนในวงการฟุตบอลบอกเลยว่าปัญหาของยูไนเต็ดบางทีไม่ได้อยู่ที่โค้ช
ค่ะ
อยู่ที่นักบอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยแดงเดือดจันนี้พิชชี่เอาเรื่องของขุมกำลังก่อนเอายังไงดีเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องไปพูดถึงเขาอยู่แล้วพวกพี่ๆเพื่อนรักของเราก็โอ้ได้ดาร์วินนูนเยสมามันเป็นจิ๊กซอว์ที่เขาก็ตามหาแล้วเขาก็ได้มาจนได้
เอาจริงๆว่า
พอมามองย้อนกลับของเราอะ
อืม อ๋อ
เราเอายังไงดีอะอาจารย์นี้เอา
เอาจริงๆนะพูดจริงๆนะพีชี่ต้องไปเข้า before the game ด้วย แล้วก็ฉันจะต้องไปออกทีวีแล้วก็บอกว่าอ๋อแมนยูแพ้กี่ลูกดีคะอย่างเงี้ยเหรอ
เออเฮ้ยอย่าพึ่งสิ
ยาก
พอแพ้มาสองเกมด้วยเอาแค่สองเกมสถิติแม่งก็ย้อนกลับไปกี่สิบปีอะ
อืม บานตะไทยสามสามสิบปี
นี่พี่พยายามนั่งคิดนะแล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะเกิดสามนัดแรกพี่ชี่
พี่ชี่ยังแอบคิดเลยว่า
ไม่มีแต้มอ่ะ
ห้าเกมแรกจะได้กี่คะแนน
แล้วคิดดูนะนี่แค่แพ้สองนัดติดถ้าสามนัดแม่งไม่มีแต้มพี่ชี่
อืม คือมันมีข่าวว่าพอหลังจากจบเกมวันเสาร์ใช่ป่ะ
เออ ฮะ
เอริกเทนฮากบอกว่าวันอาทิตย์ได้พวกยูไม่ต้องหยุดมาสนามซ้อมแล้วก็เขาว่ากันว่าให้วิ่งชดเชยกิโลเมตร
อืม อืม
ที่วิ่งน้อยกว่าเบรนท์ฟอร์ดประมาณ สิบสาม เกือบเกือบสิบสี่ โลแล้วก็มามามาเหมือนแบบ
โอ้
มาทบทวนตัวเองสิ
เออ
ว่าตัวเองทำไม่ดีตรงไหนมันมันผิดพลาดยังไงแล้วทำไมมันถึงทำให้เสียประตู
อืม บางทีการวิ่งเนี่ยมันเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นนะเออว่าเฮ้ยเนี่ยคุณคุณพอคุณไม่ทุ่มเทใหม่พยายามเอาง่ายๆคู่แข่งคุณเขาเป็นรองอ่ะแต่เขาวิ่งมากคุณ
เออ อืม
สิบสามจุดแปด อ่ะ
คุณเห็นไหมล่ะตอนเบนตอนเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดอะพอพอบอลมาทางซ้ายอะนักเตะเบรนท์ฟอร์ดทุกคนโลซ้าย
เออ อืมอืม
พอบอลไปทางขวาโลขวาไปทีไปทั้งทีม
เออ อืม
แต่แมนยูก็แบบอะรอบอลมาถึงเท้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าถามว่าเจอกับลิเวอร์พูลซึ่ง ทักษะของนักเตะในทีมดีกว่า
อ่า
วิธีการเล่นระบบการเล่นในทีมดีกว่าทั้งหมด
อืม
ถ้าเรายังเล่นแบบกับเกมกับเบรนท์ฟอร์ดอะพัง
อืม พี่ยกตัวอย่างนี้ได้ไหมว่าลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปอยู่ในช่วงการต่อยอดละเขาเรียกว่าสานต่อความสำเร็จเอาง่ายๆคล็อปมา
อืม
สองพันสิบห้า ก็เหมือนเอริกเทนฮากตอนเนี้ย
ดีกว่า
แต่ว่าตัวนักฟุตบอลไง
อืม
บางคนก็ยังบอกว่าลิเวอร์พูลชุดนั้นไม่ดีกว่าแมนยูชุดนี้ด้วยซ้ำ
อืมอืม
คล็อปมาช่วงแรกก็เอาง่ายๆงมเข็มในมหาสมุทรอะแก้ไปเรื่อยใช้เวลา
ค่ะ
สองสาม ฤดูกาลอะกว่าจะเจอทีมของเขาดังนั้นเนี่ยฟุตบอลมันจะมีช่วงซ่อม เสร็จแล้วก็สร้าง
แล้วก็บำรุง
แล้วก็เก็บเกี่ยวด้วยความสำเร็จลิเวอร์พูลอาจจะอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวละ
เก็บเกี่ยวเขาเก็บเกี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาสร้างมาได้สองประมาณสามสามฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของเขา
อืม อืม อืม
ช่วงนี้อยู่ในช่วงบำรุง
นี่ฟุตบอลนะเว้ยไม่ใช่นาข้าวนะเว้ยเออโอ๊ต
แต่ช่วงนี้อยู่ในช่วงบำรุง เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเล่นไปหกสิบสาม
เออเออ
เกม ฤดูกาลนี้ก็จะเห็นว่าลิเวอร์พูลมีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะ
อ่า
แล้วก็บางคนก็เริ่มโรยลาแล้วตรงกลางอายุเฉลี่ย
อืม
ถ้าสมมติว่า full team เฮนโด
อืม
ฟาบินโย ติเอโก้ก็คืออายุเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม อ่า
ก็อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องผ่องถ่าย เพราะว่าชุดเดิมเล่นกันมา
อืม
สามสี่ ฤดูกาลละแต่เขาก็ยังเป็นทีมที่ดีด้วยด้วยระบบทีมที่ดีรูปแบบการซ้อมแล้วที่ดีที่สุดคือทีมเวิร์คของเขา
อืม ที่มันติดตั้งไว้แล้วอ่า ใช่กลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเจาะไปที่แท็กติกเลยแดงเดือดว่าผลสุดท้ายที่แมนยูชนะลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดในโอลด์ แทรฟฟอร์ดนะคือ สองพันสิบแปด ในยุคของโจเซ่มูรินโญ่ซึ่งฤดูกาลนั้นแมนยูจบรองแชมป์
ค่ะ อืม
และหลังจากนั้น ไม่ว่าจะเจอกันที่ไหนถ้านับเฉพาะในลีกนะไม่นับบอลถ้วยนะ แมนยูไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยโดยเฉพาะ
มีเสมอมีเสมอใช่ป่ะ
อ่าใช่แต่ว่าไม่ชนะเลยไงแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วโดนไปเก้าลูก
อืม
เจาะไปแท็กติกเลย
เราชนะ
ฮะ
The Match Bangkok Century ค่ะ
ก็ได้เอาขึ้น The Match มา ถ้วยพี่พินิจขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลยโอ๊ต โอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยวเขามาแซวอีกพี่ชี่ช่วย The Match ก็ยังเอาเนาะ
อ่ะทีนี้เจาะไปเรื่องแท็กติกเลยพิชชี่
โอ้ ย
วางตัวยังไงดีสิบเอ็ดคนแรกขึ้นมาเลยมา
ที่อยากเห็นแต่ไม่รู้ว่าจะดีไหมนะ
ต้องบอกว่าในการเจอลิเวอร์พูลแดงเดือดวันจันทร์นี้นะไม่ใช่ว่าเป็นชุดที่จะใช้ทั้งฤดูกาลนะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ประตูยังเป็น เด เค อาร์ ไหม
ประตูต้องเป็น เด เค อาร์ ค่ะ เพราะไม่เพราะไม่มีทอมฮีตัน
เอาแต่ว่า ก็มันยังไงอ่ะมันพลาดมา
ถ้าเป็นทอมฮีตันไม่ได้ ยังไงก็ต้องยัง เด เคอาร์อยู่อ่า
อาร์เด เคอาร์ ตำแหน่งอื่น
เซนเตอร์เนี่ย พี่ชี่อยากให้วารานยืนคู่กับแม็กไกวเพราะว่าณตอนนี้ลิซันโดมาติเนสดูอาจจะมีปัญหานิดนึง
เออ อืม
เพราะว่าด้วยความมั่นใจด้วยจากเกมที่แล้วที่ที่มันมีช็อตพลาดลูกสามใช่ปะที่แบบเขาประกบไม่ดีพอ
อ่า อืม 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 ใช่
อ่ะแล้วก็ด้วยส่วนสูงด้วย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเอานูนเยสยืนหน้า
อืม
ส่วนสูงมาติเนสก็จะสู้ไม่ได้ แล้วก็จะเป็นปัญหาเดียวกับกับตอนเกมกับเบรนท์ฟอร์ด เพราะว่าลูกเปิดคอสองข้าง ไม่ว่าจากทั้งเทรนต์หรือทั้งจากร็อบโบดีทั้งหมด
อืม
ข้างซ้ายขอเป็นมาลาเซีย
ไม่ไหวเนาะ
เพราะว่าลุคชอตอนนี้ไม่ได้ละเอามาเอามาลาเซียลงมาเผื่อมันจะเห็นอะไรแตกต่างบ้าง
อีชอไม่ไหว เออเออเออ
เพราะว่า เราไม่ได้หมายความว่ามาลาเซียจะดีนะแต่ถ้าเราเห็นแบบเดิมมันไม่ดี
อ่า ความสดชื่นเนาะความสดชื่น
ลองดูแบบใหม่ซะบ้าง
เออ
ส่วนด้านขวาเนี่ยมันก็ไม่มี choice มันก็ยังคงต้องเป็นดาโล
เอาดาโล่บวกวานบิสซาก้าได้ไหมข้อดีของมันสองคน <laughs> เอาพูดตรงๆนะบวกกันสองคนอ่ะ
ยังสู้เทรนไม่ได้
เออ โอ้แล้วเอาพูดตรงๆนะไหนๆก็แตะตำแหน่งแบ็คละพิชชี่เราไปดูแบ็คทีมอื่นๆทีมอื่นดิ
อืม จริง
นี่ยังไม่ไปถึงคู่สี่แผ่นดินแม็กเฟสเลยนะเอาแค่แบ็คซ้ายขวาพิชชี่คุณไปดูอ่าแมนซิตี้อ่ะ
อืม ค่ะ
ชอกันเซโลคายวอลเกอร์
อ่า อืม
หรือบัวอะไรร็อบโบ
อ่า
เทรนต์
ค่ะ
เชลซีอย่างเงี้ย
ลิสเจม
คูคูเรย่ามาใหม่อย่างเงี้ย
เออเออเออคูคูเรย่า
ลิสเจมอย่างเงี้ยแม่งเล่นเซนเตอร์ก็ได้วิงก็ได้เนี่ยคือแบ็คมีความสำคัญในเกมฟุตบอลสมัยใหม่
ถูกต้อง
แต่ยูไนเต็ดครับเนี่ยฮะอีชอ มาเลเซียมาก็ยังไม่พิสูจน์ตัวเองมีดาโลเปิดเสาแปด
ถูก
มีวานบิสซาก้าที่แม่งเปิดไปเสาสิบเก้าเลย
วาบิซาก้าขึ้นเกมไม่เป็น
แบ็คบ้าอะไรวะพอถึงสุดเส้นหลังตบกลับ
เอออันนี้ได้สิทธิ์หลังสี่ตัวใช่ไหม
เออมิดฟิลด์คู่กลาง
มิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยตอนแรกเคยคิดว่าหรือจะเอาอ่าลิซันโดมาร์ติเนสขึ้นมาแต่จากเกมล่าสุดอาจจะแบบอ่ะพักก่อนก็ได้
เออ อืม
เจมส์การ์ดเนอร์เลยนะ
ใช้เด็กเฮ้ยเดี๋ยวนะใช้เด็กในเกมแดงเดือดเหรอ
เอา คือเอาง่ายพิชชี่ไม่เอาแม็กเฟสจบ
อ่าก็เอาง่ายๆว่าถ้าเป็นพิชชี่ดังนั้นเนี่ยให้อิสระในการเลือกเลยพิชชี่มองว่าบางทีเติม
ลองเลย
เออลองเลยในเกมแดงเดือดเอาไปวิ่งบดในแดนกลาง
มันมันมีแรงจะสู้แล้วอย่าลืมว่าตรงกลางของลิเวอร์พูลอ่ะเขาช้า
อ่า แล้วไม่มีเตียโก้นะเออไม่น่าจะมีเตียโก้ด้วยอืม
ใช่ เออแล้วแล้วการ์ดเนอร์ก็ เรี่ยวแรงยังมี
เออให้โอกาสเด็ก
เอาการ์ดเนอร์ยืนคู่กับเอริกเซนตรงกลาง
โอ้โหน่าสนใจ
เพราะว่าเอาการ์ดเนอร์วิ่งไล่ไงเอริกเซนขยับขึ้นหน้าใช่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 แล้วให้เพราะว่าวันนั้นมันมันพิสูจน์แล้วเอริกเซนยืนคู่เฟร็ดไม่ได้เอริกเซนยืนคู่แม็กโชไม่ได้ไม่งั้นตอนนี้มันก็เหลือว่าเอริกเซนยืนคู่มาร์ติเนสหรือไม่ก็การ์ดเนอร์
เอาเป็นตัวบทขยี้ทำลายเกม อ่า เออ เออ น่าสนใจ
อ่า
แนวรุก
แนวรุกข้างซ้ายแอนโทนีอิลังกา
อ่า เฮ้ยคุณ
drop แรชฟอร์ด
นี่มันเด็กลุงลาฟนี่
อ่าก็อีลังกาตอนครึ่งหลังมาก็ดูคือแรชฟอร์ดมันตอนนี้มันไม่ได
เออแต่แรดฟอร์ดแม่งไม่ได้นะ mindset แม่งไม่ได้จริงๆนะ
้ ใช่แล้วก็ข้างขวาก็ต้องเป็นจอร์ดอนซันโชเหมือนเดิม
แรดฟอร์ดนี่แม่งน่าจะหยุดพัฒนาไปแล้วอะอ่ะขวาเป็นเจดอนซันโช
ก็ตรงกลางบรูโน่ก็ยังต้องอยู่
ก็เป็นบรูโน่
ข้างหน้าถ้ามาร์ซิยาวหายก็มาร์ซิยาวถ้ามาร์ซิยาวไม่หายก็พี่โดไปก่อน
เออ จะยังอยู่ไหมอะโด
น่าจะยังอยู่น่าจะยังอยู่
พอถึงแดงเดือดอะยังอยู่นะ
น่าจะยังอยู่น่าจะยัง
อ่านี่เป็น line up ที่พิชชี่มองว่าแสดงว่า โดยไลฟ์สไตล์พิชชี่ก็เป็นคนแบบกล้าได้กล้าเสียเหมือนกันนะพิชชี่ประกาศให้กับกล้องเห็นเลยว่า
ค่ะ
ไม่เอาแม็กเฟสใช่ไหมไม่เอาแม็กเฟสใช่ไหม
ไม่เอาสกอตแม็กโทมิเน่กับเฟสเด็ดขาดค่ะ
เป็นไปได้ยังไง้ก็ถึงขนาดกูเอาเจมส์การ์เนอร์ก็ได้อ่ะเออคิดง่ายๆอ่ะ
ตอนนี้ไม่ได ใช่ เออก็จริงปะล่ะจ่ายบอลก็ไม่ตรงเพื่อนเพื่อนจ่ายบอลมาอย่างเงี้ยก้าวไปสี่สองเก้า
เออเออ เออ เออ
ยืนรอทำไม
เออ เออแต่พี่อาจจะเห็นด้วยกับพิชชี่แต่ว่าพี่อยากให้ลองเอาลิซันโดเล่นกลางเลยนะ
คือจริงๆอ่ะพี่ชี่แอบแอบลังเลอันนี้คือตำแหน่งที่ลังเลสุดว่าจะเอาลิซันโดเล่นกลางหรือจะเอาการ์ดเนอร์เล่น
อืม อืมอืมอืม เพราะว่าเราลองจินตนาการว่าลิซันโดเป็นนักฟุตบอล basic ดี
อืม
มีความฟิตดูลักษณะวิธีการให้บอลเปิดบอลออกบอลได้ พี่มองภาพลิซันโดเหมือนอาสมมติเหมือนตำแหน่งมาโกวาเรติก็ได้เป็นตัวแบบบทขยี้ทำลายเกมอ่ะ
อืม อ่าอ่า
แล้วก็หน้าที่ job ของลิซันโดคือแย่งบอล
ค่ะ
ทำลายเกมแล้วฝากบอลที่บรูโน่ก็ได้หรือว่าเอริเซนก็ได้ทีนี้ในในในแง่การเชียร์ล่ะมีมุมที่เราจะแมนยูจะชนะไหมอะในมุมของพิชชี่กี่เปอร์เซ็นต์
โหยากมาก
จะให้ตอบแบบในมุมกองเชียร์หรือว่าคนกลางๆก็ได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นในมุมกองเชียร์หรือมุมกลางก็โอกาสยากมากเอางี้พี่ชี่ไม่ได้คาดหวังว่าทีมจะชนะ
เออ เออเออ
หวังว่าทำได้แค่เสมอก็คือสุดยอดแล้ว
อืม
ถามว่าสิ่งที่อยากจะเห็นคืออะไรสิ่งที่อยากจะเห็นคือความมุ่งมั่นของนักเตะ
เออใช่
ระบบระเบียบในทีมที่มันดูดีขึ้นว่าอ่าคุณพลาดจากเกมจากเกมแรกกับไบรตันมันยังรู้สึกว่าอ่าเป็นอุบัติเหตุฟุตบอลหรือเปล่า
อืม อืม
แต่กับเกมกับเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่อุบัติเหตุละ
อ่า
มีการไปทบทวน ซ้อมเข้มเพิ่ม
อืม
คราวนี้อยากรู้ว่าหนึ่งสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ที่ว่าเนี้ย
อืม
คุณได้ปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่ามันมีอะไรดีขึ้นกว่าเกมนัดนั้นไหมสมมุตินะคะถ้าแมนยูแพ้
อืม อืม
ซึ่งมีโอกาสสูงมากที่จะแพ้แต่ว่าการแพ้มันเป็นการแพ้แบบสู้อ่ะพี่เจ
ครับ แพ้แบบไหนเออ
เออไม่ใช่แพ้แบบ โอ้ยเอาเอาเลย คือคือยังเห็นว่าแพ้แบบพอมีทรงสู้
เออ อืม
อ่ะสมมติแพ้แพ้เยอะแต่ดูมีทรงจะสู้ก็โอเคนะ
อืม
คือพี่ชี่ว่าดูในเนื้อเกมดีกว่าอาจจะไม่ได้หวังที่ผล
อืม พูดตรงๆนะ เกมกับเบรนท์ฟอร์ดคุณวิ่งน้อยกว่า สิบสามจุดแปด กิโลแดงเดือดเนี่ยถ้าแมนยูยังไม่เอานี่หมายถึงว่าใจนักเตะยังไม่มาเฮ้ยพี่ว่าแม่งมันย้อนกลับมาหมดเลยนะไอ้ที่ราฟลังนิกบอกแม่งต้องเปลี่ยน
อืม
แปดถึงเก้า ตัวเอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์ไง
ใช
บอกว่าจ่ริงๆอย่าว่าจะเปลี่ยนห้าเลยถ้าเปลี่ยนได้มากกว่านี้เขาเปลี่ยนแล้ว
นี่ยังแอบหวังเลยว่าช่วงก่อนจะถึงเกมวันนั้นอ่ะจะมีใครมาไหมแล้วมีใครมาสมมติถ้าได้มาเอาลงหรือเอาลงหรือ
เออ อืม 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 ก็เข้าสูตรว่าไอ้ตัวเก่าไม่ดีมันเปลี่ยนเลย
ใช่
ก็กล้าเปลี่ยน
มันก็เหมือนเรา ลุ้นลองเอามาร์ติเนสมายืนกลางเพราะก็ไม่มีใครรู้ว่ามาร์ติเนสยืนกลางจะดีไหมเพราะเขาปกติเขาจะยืนเซนเตอร์อยู่กับทีมเก่าเขาก็เล่นแต่เซนเตอร์ขึ้นมาเล่นกลางน้อยมากถึงแม้ว่าจะเล่นได้หรือแม้กระทั่งเจมส์การ์เนอร์เองได้ลงในพรีเมียร์ลีกบ้างหรือยัง
อืม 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 อืม
จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าลงพรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายนัดเมื่อไหร่หรือถ้ามาก็คือลงมาเป็นตัวสำรองแค่ครึ่งหลังนิดเดียวอะไรแบบนี้
อืม พิชชี่พูดเหมือนกับว่าตอนนี้แมนยูหรือแม้กระทั่งแฟนแมนยูไม่มีอะไรจะเสียใช้คำนี้ได้ไหม
ใช่ใช่
คือมึงไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้นมันต้องลองอะไรใหม่ๆมันอาจจะดีเหมือนจำได้ไหมตอนที่แรชฟอร์ดมาแรกๆอ่ะคือทุกคนเจ็บไงแล้วเจ็บตอนวอร์มไงฟันเกาก็เลยอังแรชฟอร์ดลงลงแล้วเป็นไงเจิดจรัส
เออ เออ เออเออเออ เออ
มันก็อาจจะต้องมีแบบนี้คือตอนแรกพี่ชี่แอบกลัวเหมือนกันว่าการที่จะเอาเด็กขึ้นมาด้วยความที่แมนยูเป็นทีมที่
อืม
เป็นสปอตไลท์ส่องสื่อสนใจเยอะมีการด่าทอในโลกโซเชียลมีการพูดถึงอยู่เยอะกลัวว่าถ้าสมมติรีบดันเด็กขึ้นมามันจะเป็นการโยนความกดดันให้เด็กแล้วเด็กบางทีใจยังไม่แข็งแรงพอแล้วคุณจะรับกับความกดดันนั้นไม่ได้แทนที่คุณจะเป็นกราฟขึ้นคุณร่วงหรือเปล่าแต่คิดอีกที
ฮะ อืม
ถ้าคุณจะเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรคุณก็ต้องผ่านไปให้ได้เว้ย
ถูกต้องเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ย้อนกลับมาก่อนแดงเดือดมีแต้มไหมก่อน
พูดแบบมโนหรือพูดแบบจริงๆอ่ะคะแนนนึงค่ะ
พูดแบบสวย
เอาพูดแบบจริงๆไหมไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ๆเออ เออเอาจริงๆ
เอาจริงๆไม่มีหรอกยาก
พิชชี่มีอะไรจะฝากถึง ทั้งหนึ่งทีมที่อยู่ในเมืองเดียวกันแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งพวกพี่ๆเขาอย่างลิเวอร์พูล
อ่ะถ้าฝากถึงพี่ๆทีมลิเวอร์พูลก็แบบว่าเบาได้เบานะคะพี่แบบว่าเกมแดงเดือดยังสนุกอยู่คุณไม่ต้องยิงขาดขนาดนั้นก็ได้คุณอยากเก็บสามคะแนนคุณก็ยิงไปแต่คุณไม่ต้องแบบยิงแบบสี่ห้าหกเจ็ดแปดพอแล้วอืม
เออเออ เออ เออ อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นทีมร่วมเมืองล่ะ
ทีมร่วมเมืองใช่ไหม
หรือยังไงเราจะต้องไปเชียร์เขาไหมหรือยังไง
ใช่เราก็จะบอกว่าพี่ๆฝากด้วยนะคะทำให้ดีนะคะ ยังไงพี่ๆได้แชมป์เราก็ดีใจด้วย
เออเออ อ่ะพี่ชี่ช่วงท้ายพี่ชี่ฝากผลงานหน่อยมีอะไรให้ติดตามบ้างเชิญ
ค่ะ ก็ฝากช่องทางในโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นพีชชงพีชี่แล้วก็
ครับ
Truffle Thailand นะคะก็ติดตามได้ทุกช่องทาง
อืม
Facebook YouTube TikTok ฝากหน้าจอทีวีด้วยนะคะก็ทุกเช้า ตื่นตอนเช้าเปิดเลขเจ็ดนะคะแปดโมงเช้าพิธีประจำการจันทร์ถึงเสาร์
อืม ฮะ
อ่าก็ไปอ่านอัปเดตข่าวอัปเดตข่าวกีฬาเป็นการอ่านข่าวกีฬาที่ยาวนานที่สุดในชีวิตชั่วโมงครึ่งตอนแรกสองชั่วโมงตอนนี้เหลือชั่วโมงครึ่งก็คือแบบนั่งคุยกันได้เป็นจริงเป็นจังอ่ะแบบเรื่องกงเรื่องเกมหลังเกมอะไรคุยได้เพราะมีเวลาก็วิเคราะห์กันได้ในเกมนิดๆหน่อยๆก็ฝากติดตามด้วย
อืม ครับ
T Sports เจ็ด แล้วก็ยังติดตามได้ผ่านทาง True Vision ก็ยังมีไปอ่านข่าวไปออก
อืม
Before the Game อ่ามีออก Live Score ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยนะ
โอ้ยน้องผมเอาเวลาไหนนอนวะ
เอฟ เอ็มเก้าสิบเก้า ด้วยค่ะเดี๋ยวจะกลับไปจัดแล้วค่ะ
เอาเวลาไหนนอนวะเนี่ยเฮ้ยเอออ่ะแล้ววันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วย
ค่ะ
ก็โอ้โหวันนี้ผมบุกมาเยือนเลย Top โฟร์ Thailand ขอบคุณจ่าแตงนะ
ค่ะ
เขาเป็น ซี อี โอ ถูกไหม
เออ
ขอบคุณน้องพิชชี่แล้วก็ขอบคุณพี่อ้นอีกาซึ่งถือว่าก็ไปติดตาม Top โฟร์ Thailand นะครับก็ขอบคุณพิชชี่วรันท
ขอบคุณค่ะ
ร เป็นไงฮะเรื่องราวของน้องสาวผมโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ฟินมากมาบุกถึง Top โฟร์ Thailand นะฮะเอาเป็นว่าถ้าชอบรายการปั่นไซโค้งกับเรื่องปั่นๆในวงการฟุตบอลวันนี้ผมอาจจะปั่นน้อยหน่อยเพราะว่ามาเยือนรังเขาอะไม่กล้าปั่นเยอะอยากให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญใน อี พี หน้านะครับก็คอมเมนต์มาบอกได้ในทุกช่องทางของเรานะครับกับช่องปั่นไซโค้งฝากกดติดกดไลค์กดแชร์ติดตามทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube ทางเพจของปั่นไซโค้งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ โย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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปั่นไซโค้ง